สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปหาเห็ดมาได้แล้ววันนี้มาฮอดเนือนฮอดซานเนี่ย อันดีพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ได้อันดี พอกิน อันดี เห็ดยูคาดอกบางแง่บางง่ายเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆเนี่ย เพื่อนอันมองเพื่อนกำลังออกก็มีมองเพื่อนอัน ออกเป็น หลายมื้อแล้วก็มีคำเฮ็ดยามนี้เนาะ เฮ็ดไอ้เขาฮ้องอย่างเฮ็ดอันฝนยังบ่ได้เร่งเนาะเพิ่นนะเฮ็ดฝนยังบ่ได้เร่งเฮ็ดออกตามฝนซื่อๆ เออฝนบ่ได้เร่งเพื่อละออก ก็ได้กินซ้ำนี้ก็ว่าบุญนะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮ็ดตับเต้าใหญ่ เหลือดอกเดียวเขาเจ้าซ่าเอาเบิด อืม ไปก็ได้คู่เฮ็ดเฮ็ดตับก็ผัดได้ อันนี้นี่ยายนาบ่เคยกินเลยพี่น้อง ในเฟซเพิ่นว่าว่าเฮ็ดข้างหมู เออเฮ็ดข้างหมูเฮ็ดอันนี้ละกินดิบก็ได้แต่ยายนาบ่เคยกินเลยสิเอามาลองเบิ่ง อืมลองเบิ่งก็สิบ่กล้าบ่กล้ากินหลายดอกสิซีมซีมเบิ่งซะก่อนแล้วก็พังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้หลายดอกอยู่ได้คันแม่นแกงก็ได้ได้อันหม้อน้อยนึงพุ่นล่ะอืม อันนี้ล่ะ บ้านยายนาฮ้องเฮ็ดตับ เฮ็ดตับเวลาเฮาฝานออกมานี่มันสิคือตับเวลามันดอกมันแก่มันสิเฮาไปเตะง่ายกุ๊บนะพี่น้องอืม บำรุงสายตาเขาเรียกเห็ดตับเอาไปวิจัยในห้องแลบคือมีสารต้าน
เตะไงง่อย
อนุมูลอิสระต้านมะเร็งบำรุงสายตา ดีเห็ดนี่นะอืมกินได้หลายคนบ่จักเนาะ เอามาต้มแล้วก็มาก้อยกิน
นี่ของลูกค้าก็แซ่
ฝานกาบมันออกนี่นี่ ฝานเปลือก
ผ่านกาเกีย
ฝานเปลือกมันออก
มันแก่แล้ว
อืม
เห็ดตับเห็ด
ฝานเปลือกมันออกแล้วเฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเฮาก็เอาไปต้มต้มแล้วมาก้อยกินแกงกินหรือว่าจะไปทอดก็ได้ ทอดสมุนไพร เมื่อก่อนนี้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเฮ็ดข้าวแป้งนั่นนี่เนี่ยเนี่ยนะ อันนี้เฮ็ดข้าวแป้งอันนี้นะโอ้ยดอกงาม คัก เฮ็ดข้าวแป้งก็คัก เฮ็ดยูคาก็มีแต่ดอกแบบ กำลังกินน่ะแหละพี่น้องอืม เฮ็ดข้าวแป้งก็ นี่เด้ดอกนึง เฮ็ดกระแป้งก็ได้ว่างห้าหกดอกนี่แหละได้บ่หลายคันแม่นปิ้งป่นก็อิ่มผู้หนึงเนาะ อืมพี่น้อง คักอยู่เด้อ คัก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  อันดิ พอได้กิน ดีกว่าบ่ไปไปลองเบิ่งก็ได้อยู่ อันนี้ก็เฮ็ดข้างหมู อืม เฮ็ดข้างหมูก็ได้หลายดอกอยู่ได้เห็นดิ เห็นดิ เพิ่นสิออกน้ำมัน เหง้าไม้ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดข้างหมูอันนี้นะ เพิ่นบ่ได้ออกอันน้ำขี้ดินทั่วๆไปเด้อเพิ่นสิออกตามเหง้าไม้